สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวจากรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ สาวเอะใจ ซื้อบ้านเก่า สังหรณ์ใจต้องมีสมบัติ ก่อนรื้อออกมา อึ้งกว่าที่คิด เรียกได้เลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมาก เมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศ รายงานว่าโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปจากผู้ใช้ TikTok แอดไฟเพลสเซฟ ที่ได้ออกมาเล่าเรื่องราวการค้นพบสมบัติในบ้านเก่าที่เพิ่งซื้อต่อมา ตอนแรกสังหรณ์ใจว่าต้องมีสมบัติแน่ๆ ก่อนรื้อออกมาบอกเลยนะครับว่าอึ้งกว่าที่คิด โดยสาวเจ้าของบ้านได้เล่านะครับว่า ก่อนที่เธอจะได้รับกุญแจบ้านหลังนี้ หญิงสาวรู้สึกสังหรณ์ใจว่ามีบางอย่างซ่อนอยู่หลังกำแพงเตาผิง ดังนั้นเธอจึงขอให้พ่อช่วยรื้อชั้นไม้ที่ปิดด้านนอกออก และก็พบกับตู้เซฟโลหะที่ซ่อนอยู่ด้านในจริงๆ ทั้งนี้นะครับ เธอยังบอกด้วยว่าบ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นมาในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ส่วนตู้เซฟดูเหมือนจะถูกสร้างขึ้นมาในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และหลังจากที่เธอพยายามค้นหาวิธีการเปิดตู้เซฟ และขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ ในที่สุดนะครับ หลังจากความพยายามหลายครั้ง ก็สามารถเปิดตู้นิรภัยได้สำเร็จ และเมื่อเปิดออกมานะครับ ก็ยิ่งต้องตกตะลึง เพราะภายในบรรจุสิ่งของโบราณล้ำค่าไว้มากมาย อาทิเช่น มีเหรียญที่ระลึกครบรอบ ห้าสิบ ปี สงครามโลกครั้งที่สอง อัญมณี การ์ด ไพ่ แต่สิ่งที่น่าประทับใจที่สุด คือมีหนังสือพิมพ์จากปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ที่ยังคงสภาพสมบูรณ์อยู่ อย่างไรก็ตามนะครับ หลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ก็ได้มีชาวเน็ตให้ความสนใจเข้ามาชมกันเกือบ หนึ่งร้อย ล้านวิว พร้อมกับคอมเมนต์ต่างๆ อาทิเช่น ถ้าหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นตีพิมพ์จริงในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ และอยู่ในสภาพดีขนาดนั้น มูลค่าคงจะคุ้มค่าแน่นอน คุณควรเก็บมันอย่างระมัดระวัง และนำไปทดสอบประเมินราคา สิ่งเหล่านี้อาจมีคุณค่ามหาศาลเป็นต้น สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก TikTok แอดไฟเพรสเซฟ หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ